กินข้าวกลับขึ้นมาแล้วค่ะ เดี๋ยวนี้ไม่อยู่ข้างล่างกับป๊าแล้ว ติดแอร์ แต่ขึ้นมาแม่ก็ไม่ได้เปิดแอร์นะคะ แม่ก็แบบปิดแอร์พักก่อน แต่ความเย็นในห้องมันยังมีอยู่ไง โอ้โห ตุ๊กตาใหม่ ซักให้สะอาดเลยใช่ไหมมาดูหน่อยดิ เอาพี่เสือมาดูหน่อยสิ เอาพี่เสือมาให้แม่ดูหน่อย ขอดูหน่อยสิพี่เสือสะอาดขนาดไหนไหนดูดิ เอามาอวดหน่อย เห็นไหมนี่ซักให้แล้วนะคะเอาไป ไปค่ะ เป็นไร งุนง่านหงุดหงิด ฮะงุนง่านหงุดหงิดอ่ะนั่นพูดไม่ได้เลย ว่าไม่ได้เลย ขึ้นมาเหยียบอย่างนี้เลย ดูมันเห็นไหมเห็นไหม ลูกพ่อแม่ไม่สั่งสอน แม่สั่งห้ามป๊าไม่ให้กินขนมอ่ะ ไม่มีมารยาท ป๊าไม่ต้องให้ ขึ้นมาเหยียบแม่ แม่ว่านิดหน่อยขึ้นมาเหยียบแม่เลย
ทำไมจะเกเรอย่างเงี้ยอีกแล้ว
รังแกแม่
เกเรอีกแล้วเนี่ยฮะ
เออ เกเร ไม่ต้องเลย ไม่ต้องเลย แน่แน่แน่มามองหน้า เลี้ยวมามองหน้า ฮ่าฮ่า เกเร
เกเรไม่ให้กินหรอก
รังแกแม่ มานี่ก่อนเลย มาให้หอมก่อนเลย มาให้หอมก่อน มาให้หอมก่อน อีกทีหนึ่ง มาหอมอีกทีหนึ่ง มาให้หอมอีกทีหนึ่งก่อน
หาแม่ก่อน
มาให้แม่หอมก่อน
ไปให้แม่หอมก่อน
เร็ว
ไปให้แม่หอมก่อน
อ้าวไป
ไปเคี้ยวอะไรอยู่
บุบมาบุบมาบนเป็นยายแก่ปากอ่ะ
ฮะ นี่
เออ มัน
คอย ช้าช้า
ถ่ายไม่ถนัด
ช้า ช้าช้า อืม ใจเย็นๆสิได้กินอยู่แล้วแหละช้าช้า ช้าช้า
อืม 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 เนี่ยเล่นแรง เล่นแรง เนี่ย เนี่ย อ่ะเล่นกันไปเดี๋ยวแม่จะปิดทีวีแล้วไอ้ปิด นี่แล้วนะปิดไฟแล้วนะ แม่จะดู เอ็น ซี ไอ เอส แล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ไม่สนใจหรอกจะเล่นกับป๋ามัน <laughs> ดูดูดูเนี่ย มันเลยเคยตัวแล้วมันต้องขึ้นมานอนกัดมือแม่มือป๊า ก่อนแล้วถึงจะลงไปนอนได้ ใช่ไหม ใช่ไหม bye bye นะราตรีสวัสดิ์นะ bye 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 <laughs>